ลูกใหญ่มากค่ะ ดูสิคะลูกใหญ่มาก ใหญ่มากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ แกะองุ่นนะคะ Shine Muscat นะคะองุ่นที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นะคะ Mama สั่งมาจากจังหวัด Nagano นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาแกะกล่ององุ่นกันนะคะ ไปรษณีย์มาส่งที่บ้านแต่เช้าเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะที่เราสั่งมา พวงใหญ่ๆเลย พวงใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้นะคะที่เราสั่งมานะคะนี่ค่ะ สั่งมาทั้งหมด2โลนะคะ หวานมากๆเลยค่ะ
จังหวัด Nagano นะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องผลไม้อร่อยนะคะ เพราะว่าอุณหภูมินะคะ ในช่วงกลางวันและก็กลางคืนนะคะ แตกต่างกันมากเลยค่ะ ทำให้ผลไม้นะคะ มีรสหวานอร่อยค่ะ และยังมีนะคะชื่อเสียงนะคะ เกี่ยวกับผลไม้อร่อยๆอีกหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แตงโมนะคะองุ่นนะคะบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะ องุ่น Shine Muscat นะคะ ถือว่าเป็นที่นิยมนะคะของคนญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่านะคะจะออกนะคะในช่วงเดือนกันยานะคะ ยาวไปถึงเดือนตุลาค่ะ ผลไม้ชนิดนี้นะคะ คนญี่ปุ่นชื่นชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ กล่องนี้นะคะ Mama สั่งมานะคะ ในราคา 5,400 เยนนะคะ รวมส่งนะคะ ก็ตกประมาณ 1,500 บาทนะคะ ก็ถือว่าราคาโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาให้เด็กๆชิมองุ่นกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาให้เด็กๆชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงอาลีจังชิมเลยลูก อร่อยไหมครับ ชิมเลยลูก <laughs> อาไม่ไหมคะอาไม่นะอายะชิมไหมลูกอายะชิมหน่อยลูกไป อายะชิมเลยลูกให้ ตัวนี้มาชิใกล้แม่หน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ กินเลยลูก อียอกัดเลยลูกกัด โอชิ เอาไหม โอเค วันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ มีนาซายบ๊ายบายลูก
ถ้าเพื่อนๆนะคะ มาญี่ปุ่นในช่วงเดือนนี้นะคะ อย่าลืมหาลองทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะ Mama ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดี